สวัสดีครับ อ๋อ วันนี้เราย้ายแปลงที่สอง ครับ โดยอาจารย์เอียวสายมึน ไม่ใช่เอียวลั่นทุ่ง ทำไม เฮ้ย ไม่ต้องสลง กะตังนี่มันออกข้างหนึ่งแล้ว ដាក់មួយក៏មួយពីរហើយ ฮะ โอ้ ราวใบมีดหักอันหนึ่งแล้วพี่น้อง លើកទៅលើ ចតក្នុង ចាប់ទាវរត់ដាំមក ลุยอีกแปลงครับ วันนี้ อ๋อ ยกหาง เดี๋ยว ถอยมา ถอยมา เดี๋ยวไปเอารถมาขนข้าวด้วย JCM วันนี้ดินเราก็วิ่งนะครับ ยังไม่เสร็จ เหลืออีกเที่ยวหนึ่ง ย้ายรถให้คริสก่อน เดี๋ยวย้ายรถเสร็จก็ไปเอามอไซค์มาอยู่ เดี๋ยวดูหน้างานก่อนครับ ลงเลย อ๋อชนะตี
ไอ้เนี่ยจักก็โอยจะเจอจวดตาม
โอ้ยมาไงไม่รู้จักนา
เต้นี่เลยนะ
โอ้ตาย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 
โอ้นี่เลยนะ
ทำไมต้องนาบด้วยนี่
คือขยาวคือเนาะ
โอ้แจ๋วเลย
เดี๋ยวอันนี้เลยตะบาน อันนี้เลยตะบานเลยเต้
ตูแรกเลย
อันนี้ว่า
เอ้อันนี้ขวาปนยายตะกี้เฮ้ยกีตาร์กินจดจรด
อะไร
คนอเบี้ยว
โอ้ยกันนี่ซื่อนะ
นี่จดดูตัดเธอเราจดเธอ แล้วก็ลองอยู่โน่น
อ๋อ
อ๋อจูนแน่อมตัวเนาะแจ้งอยู่เนาะ
บ้านแจ้งอยู่โน่น
เออ
ได้หมดอยู่โน่น
เอา
ไอ้ลันตัวนี้เลย
ตรงกันนะ
จอนี่เลย
จอนี่นี่
จอนี่เลย
มันมีทางอ้อมไหม
ไอ้นี่ รถโน่นนะ
เอ้รถจรดออฟตรงลาน
บ้าน
อ๋อ
เข้าโจโจลง
เพราะเรารอบอุ้ยเนาะ
เดี๋ยวเราเอง โอ้ทางนี้เลย
อ๋อสบายเจ้า
คือจะรถ
เดี๋ยวดูนะน้ำนะ
มือกวนผมดื้อ
มัดมือเอามัดเลยจรดเธอ
เอ้กูเบียนเลยเนาะ
เอ้เมียเต้
เออกี่โจรถสนามเบียน
จรด
เต็มแล้วทุกท่าน
นี่ว่าจะที่จะทางนี่ก็โอ้ ตุ้มเลยอ่ะ
ตุ้มยังมุนพลองจะเด้ง
ไอ้จรดแต่นี่รู้อีบ้านติโจไอ้น้อง
เปล่าโทรตามมาดู
ฮะ
โทรตามมาไปช่วย
จุยอุ้ย
เอ้อันนี้เบียดก็ออมลูกน้อง
ตรงนี้จะจับเด็กเคเลย
เออเนาะ ไปมือไป
น่าบอลเนี่ยคือตุ๊กไทยนู้น
เออน้องส่งเลย
ปรึกษาเลยครับคิวตอนนี้แน่นแล้วว่าเอี้ยว ไอ้ว่างไปยืนโบกไอ้ตรงทางโน้นนี่ไปลานเรา
ไม่รถมาเองอม รถมากันเยอะ
มานี่เวียเต้ โอ้ยมันนี่เต้
เอาลุยอะเฮ็ดรีบลุย
ยมจอยเองจ่ายยมมาโจตาม
มันแร่ลูก
แต่โอ้ตะตื้อเต้
ดอลลาร์ ดอลคูณน้อย
รอตัวน้ำคุณ
ที่รอตี
ดาวกันซีเว้น
เต็มดาวเลย
โอ้นั่น
ทางนู้นมันเตร
โอ้ข้างนู้น
เอาจวดพี่น้องข้าวไม่หนาเท่าไร นี่ต้องเร่งรีบแล้วครับข้าวก็เข้า มันเริ่มคิวแน่นแล้วครับตอนนี้ก็คิวก็ จองไม่ได้แล้ว นี่ผมบอกแล้วว่าวันสองวันนี่คิวแน่น ไอ้ตอนพอที่จะเกี่ยวเล่นตัว รอเจ้านู้นรอเจ้านี้เล่นตัว แต่พอมาถึงเวลานี้แล้วก็เล่นตัวไม่ได้แล้วครับรถเกี่ยวจะเล่นตัวบ้างแล้ว เวลามันสุกพร้อมกันครับ ข้าวนี่ไม่ใช่ อยู่ 5-6 วันสุกนะเวลามันสุกนี่ ตอนเช้ามาดูเขียวๆเนี่ย มาดูอีกวันหนึ่งสุกหมดแล้ว เอาจัดไป105บ้าพลัง สู้เขา นี่ก็แม่แกอีกคันแล้ว อันนี้แยกตัวมาครับแยกตัวมาเดินเก็บทางฝั่งทางนี้ ส่วนไอ้เจ้าคันใหม่โรเบิร์ตให้อยู่ทางบ้านเข้า ไม่ได้เกี่ยวคู่กันสักทีหรอกครับนี่ เสียงดุดัน นี่105บ้าพลังของเขาจริงๆครับเจ้านี้ ขับโดยเสียเครียด อันนี้ก็โทรศัพท์จริงไปแล้วหนึ่งเครื่อง เมื่อวานใบมีด โอ้มีแต่รายการว่าเขาเลยคริสนี่ เอาจัดไป
អាតែនេះក៏ទេ มันโยมมันทำในโมมันโย
นี่ อากิรเองเฮ้ยตูห้ามกี่ตี
มันยมตาละยมโยเต้
นี่
ยามบ้านเราคนยามตอนที่ดัง
ไปแล้วไปน้องวันนี้ลงทุ่งนี้ยังไม่มีใครจับจองเป็นเจ้าของ นี่เรามาเป็นเจ้าแรก อ่ะ ต้องไปตามดอกทำในของเราให้มันทันนี่นะ
ที่แลนี่เราได้สุขเดียวกัน
หน่อย ไม่ต้องวิ่งถามแล้วครับพอดีเรา คิวงานเต็มแล้ว ถ้าใครอยากเกี่ยวก็ออกมานะครับ ช่วงนี้รถไม่งอเจ้าของนาแล้ว บินยาวๆครับทุกวันเขาพัฒนาแล้วบินเล็กเขาไม่ไหวแล้ว อันนี้ข้าวก็ไม่หนานะครับข้าวบางๆอยู่ นี่ก็ทำเวลาทำ ไร่ได้อยู่ โซนบ้านขว้าวนี่เป็นนาจมน้ำ ส่วนทางนี้ไม่จมน้ำครับจะขึ้นมา ปกติทางนี้จะเกี่ยวกันอยู่ที่ประมาณ600ขึ้นนะครับ600ขึ้น ปีนี้ราคาเกี่ยวก็น่าจะอยู่ประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยวเรา ไปเอาดินให้เขาเที่ยวหนึ่งก่อนครับ ไป อีกเที่ยวหนึ่งวันนี้วิ่งแล้ว4 เที่ยว เที่ยวละ1,000ครับพี่น้อง นี่ดินเราก็ขายข้าวเราก็เกี่ยว อีกเที่ยวหนึ่งไงเอว อีกเที่ยวหนึ่ง
ซีบินเนาะ
ต้องเขียนบินอีก
เปิดมาปี
ไป เอา
มันเยอะไม่เที่ยวเนาะปันกรุ๊ปประมวยโรยกี่ได้ เคลียร์กี่ตัวเคลียร์
เที่ยวละ1,200มาเที่ยวอะไร200เอารถดำมาจอดไว้นี่ เดี๋ยวให้คริสมันเกี่ยวแล้วใส่ เดี๋ยวก็ไปเอาดินไปให้เขาอีกเที่ยวหนึ่ง โอ้
ไปแบบสนุก
ฮะ
ฮะ งานไป
ขายลานเราเลยเนาะ
หาแล้วค่ะ
ฮะ เอาไหนที่ว่าเอาไปขาย
การใครจะหา
เอาแล้วแต่เอา คลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับทีมงาน ลานสกงซุนครับสวัสดีครับ